ทำไมปีนี้ถึงควรบูชาท้าวเวสสุวรรณ
รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
ยลพัฒน์น้องเสือบอกว่าสอบถามค่ะเวลาเรานั่งสมาธิยุงกัดจนเราทนไม่ได้เราเอามือลูบๆให้ยุงออกไปถือว่าหลุดสมาธิแล้วทำต่อสมาธิต่อเนื่องไปไหมคะ ถ้ารู้สึกว่ายุงกัดแล้วเอามือไปลูบแสดงว่ายังไม่มีสมาธิเลยนะคือถ้ามีสมาธินะถ้ามีฌานเอาเป็นว่าสมาธิระดับฌานเนี่ย ความรู้สึกสัมผัส กับยุง อะไรพวกนี้มันจะลดลงไปเองจนเราไม่สนใจมันแล้วจนเราไม่รู้สึกแล้วนะ แต่ถ้าเรายังรู้สึกอยู่นั้นยังอยู่ในช่วงแบบอาจจะเป็นคานิกะสมาธิ นะสมาธิแค่เล็กน้อยอะไรเงี้ยนะ วิธีการก็ทากอยไว้เลยนะอย่างอาจารย์เองนะไป นั่งสมาธิในถ้ำตีสองเนี่ย อาจารย์เอากอยทา ทั้งตัวไว้เลย เพราะมันจะมีตัวลิ้นตัวเล็กๆที่มันจะกัดเจ็บๆนะชอบมาดูดเลือดกัดแล้วจะคันบวมอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ทาทิ้งเอาไว้เลยเพื่อเวลาเราเข้าไปอยู่ในถ้ำเนี่ย มันก็จะไม่กัดเรา อย่างเงี้ยเนี่ยน้องเสือลองทำอย่างนี้ดูเพื่อไม่ให้สมาธิเราหลุดนะ การฝึกเนี่ยพอเราฝึกกรรมฐานไปแล้วเนี่ยนะ จิต เอาฟังให้ดี ไล่ไปทีละอันนะ
ค่ะ
คือเราจะมีอายตนะทั้ง6ทั้งภายในและภายนอกนะมีอายตนะภายในอายตนะภายนอกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ยนะ คือ จิตคือเจ้าของบ้าน อายตนะเป็นประตู อารมณ์ที่ปรุงแต่งเป็นสิ่งที่เข้ามาในบ้านเรา นะอันนี้คือหัวใจ นะฉะนั้นเวลาที่ เกิดอารมณ์ปรุงแต่งใดๆเนี่ยแปลว่ามันกำลังเข้ามาในบ้านของเราเข้ามาทางอายตนะเนี่ยตาเห็นรูปสมองคิดหูได้ยินนู่นนี่นั่นพอมันเข้ามาปุ๊บปรุงแต่งเป็นอารมณ์ เรามีหน้าที่ ไม่ให้เข้าในบ้านเรานะตัดมันทิ้งโอเคไหมเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญฉะนั้นไอ้เรื่องมือถือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ ถ้าคำว่าพลังงานเนี่ย ก็ไม่ต้องไปคิดเลยเรื่องพลังงานในแง่พลังงาน กับการฝึกกรรมฐานเนี่ย คือบางทีแล้วแต่ค่ายเขาบางค่ายเขาก็จะเป็นแบบว่า เน้น อะไรจักรวาลเน้นพลังนู่นนี่นั่นอะไรนะแต่ผมเนี่ยยึดตามหลวงปู่เทพหลวงปู่ดอนยึดตามพระไตรปิฎก นะ เอาง่ายๆพระไตรปิฎกไม่ได้พูดถึงมือถือไม่ได้พูดถึงพลังงานไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะพระไตรปิฎกพูดถึง ปฏิจจสมุปบาทวงจรที่มันทำให้เกิดกระบวนการเหล่านี้นะเราก็ยึดเอาแค่นี้นะบางทีท่านก็ศึกษากันเยอะนะศึกษาสาวกปรุงขึ้นมาให้มั่งนะสาวกปรุงแต่งให้มั่งศึกษาอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แต่เอาง่ายๆผมเน้นเลยนะยึดที่พระพุทธเจ้าสอนยึดที่พระไตรปิฎกเป็นหลักแม้กระทั่งเนี่ยนะตัวผมก็ไม่ต้องยึดผมก็ได้ไม่ต้องฟังผมก็ได้ท่านไปเปิดพระไตรปิฎกอ่านเลยอ่ะยึดให้มันตรงทางนะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจว่ามือถือจะมีพลังงานจะมากวนการปฏิบัติกรรมฐานอะไรโอ้ก็เฟี้ยงมันทิ้งเลยนะไม่ต้องไปสนใจพลังงานเอาเป็นว่า จิตอยู่กับปัจจุบันและไม่ส่งออกนะเอาง่ายๆ
เหมือน
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี 2565 check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ ศุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
อาจารย์ประจำวิชา นะหลายท่านมากนะท่านมาหาซึ่ง ผมก็ ตอนแรกก็จะพยายามคิดว่าเราฟุ้งไหม นะแต่พอได้ไปเจอท่านในบอร์ดในศาลาผมก็ สงสัยจะไม่ได้ฟุ้งแล้วแล้วพอท่านมาเรื่อยๆมาสอนเรื่อยๆ ก็รู้แล้วว่าไม่ฟุ้งแล้วแล้วพอไปเปิดในพระไตรปิฎกไปสอบทานดูก็ไม่ฟุ้งแล้วล่ะอย่างนี้นะก็ได้เรียนแล้วก็น้อมจิตขอท่านมาสอน คือพอเราได้เรียนแล้วคราวนี้เราก็น้อมจิตเลยเวลาเข้าไปก็น้อมจิต นึกถึงครูเลยว่าท่านจะมาสอน วันนี้ขอท่านมาสอนเรื่องอะไรอยากตอบคำถามอย่างเงี้ยอยากตอบคำถามนะ เอ้ยไม่ใช่อยากถาม
อ่า
<laughs> ให้ได้คำตอบ
คุณวิทธิวัฒน์บอกว่าเอาเรื่องถ้ำเทวดา
โป๊บโป๊บเอาเรื่องถ้ำเทวดาคือชวนโป๊บเข้าไปนั่งในถ้ำเทวดา
ถ้ำเทวดา
แล้วก็ได้เข้าไปแล้วเนาะ ก็คือถ้ำเนี้ย มีความพิเศษอีกเหมือนกัน advance ขึ้นไปอีก
เดี๋ยวคนจะงงอ้าวตรงเข้าไปถ้ำเทวดามาเป็นสิบสิบปีถ้ำเทวดาอยู่ตรงไหนหนอ
ก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเรียกกันอ่ะ
อ่า แล้วแต่นะคะคือ
คือชาวบ้านเขาเรียกกันนะ
เพราะบางคนยังไม่เคยเข้าไปเลย
คือถ้ำนี้เอางี้ดีกว่า เริ่มต้นเลยนะมันจะเหมือนกับสะพานไบรฟอส คือเป็นทางเชื่อมไปสู่โลกธาตุอื่นๆผมใช้คำนี้เลยนะ เป็นทางเชื่อมไปสู่โลกธาตุอื่นๆ จนถึงดินแดนที่เรียกว่านิพพาน นี่โอ้โหฟังแล้วแบบเฮ้ยอะไรโม้หรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ
ต้องพิสูจน์เอง
อ้าวแล้วถ้าคนที่ไม่เคยฝึกอ่ะ
นะ เอาเข้าไปเองแล้วเดี๋ยวรู้เอง
เข้าไปเขาจะรู้สึกยังไงระหว่างคนที่ฝึกกับคนที่ยังไม่เคยฝึก
คือเอาเป็นว่านักเรียนสมาธิทั้งหลายเนี่ยจะต้องเข้าใจก่อน นะการเชื่อมต่อการจูนคลื่น
ค่ะ
ถ้าเราไม่เชื่อมต่อและไม่จูนคลื่นเนี่ย เราไปนั่งก็จะรู้สึกว่ามันสงัดและก็สงบ แต่เราอาจยังเชื่อมไม่ถึงบางอย่างหรือเราอาจจะมีสภาวะบางอย่างนะคือถ้านั่งถ้ำห้องโถงห้องกลางเนี่ย มันจะเป็นสภาวะที่เร่งนะ ถ้ำจะเร่งคำว่าเร่งก็คือบางคนนั่งสมาธิที่บ้านจะรู้สึกว่านิ่งกว่า แต่เวลาไปนั่งในถ้ำบัวแดงจะรู้สึกไม่ค่อยนิ่งจะรู้สึกจิตใจมันจะสอดสายได้ง่าย
ค่ะ อืม
นั่นคือตัวเขาเรียกว่าทางกายภาพของถ้ำเนี่ยถ้ำจะเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ
นะฉะนั้นจะเร่งทั้งฌานเร่งทั้งสมาธิเร่งมันจะเร่งนะแต่ในถ้ำเทวดาเนี่ย เวลาเข้าไปแล้วเนี่ย ไม่เร่ง แต่จะเป็นประตูมิติแบบ ย่นระยะทางเลย
ค่ะ
ไม่เร่งนะแต่แบบ คือมันจะเป็นทาง เชื่อมโลกธาตุต่างๆนะ
ค่ะ
จนปลายทางก็มีดินแดนที่เรียกว่านิพพาน อย่างเงี้ยเราสามารถเข้าสู่สภาวะได้ สามารถไปดูได้แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้ อย่างนี้เลย นะแล้วก็มีคนคนหนึ่งลูกศิษย์
ค่ะ
มีพี่อ๋อง ได้เห็นทางเข้าแล้ว
อืม
นะพี่อ๋องได้ไปเห็นทางเข้าแล้ว นะแล้วยืนยันเรียบร้อยแล้วด้วยอย่างนี้อันนี้ที่อาจารย์พาไปแต่ละคนนะเพราะลูกศิษย์ที่ไปกันอาจารย์ก็จะแนะนำบอกพาเข้าพาเข้ากันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะถึงแม้สั้นๆก็พาเข้าพาเข้าพาเข้ากันหมดนะในเวลาสั้นๆตั้งเข้าอย่าง
แต่ยังไม่ได้เข้าค่ะ ใช่
ทำไมไม่เข้าแม่จอยเข้าอย่าง
แม่จอยค่ะแม่จอยเคยเข้าไปนั่งอย่างวะ
ยังยังนะคะ น่าจะยังนะคะ
พี่หน่อยเข้าอย่างเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้
เวลาแนะนำอะไรที่ไม่ทำตามนี่
ไม่มีเวลาช่วงนั้น
ใช่ไหม
ใช่ติดพันอยู่ข้างล่างค่ะ
อ่า ติดพันแต่ว่างานเยอะมาก
คือถ้ำเทวดาเนี่ยทำไมเขาเรียกถ้ำเทวดาเพราะว่าเวลาที่มีการเชื่อมไปโลกธาตุอื่นๆเราก็จะเชื่อมต่อกับอัตภาพอื่นๆ
ค่ะ
อัตภาพนะใช้คำว่าอัตภาพคือดวงจิตที่ไม่อยู่ในอัตภาพ ในความเป็นสัตว์ นะคือพระเจ้าจะบอกสองอย่างในพระไตรปิฎกก็จะเป็นแบ่งคือถ้าทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เราเรียกคน
ค่ะ
และก็มีสัตว์
ค่ะ
นะ แต่พระเจ้าจะบอกสองอย่างก็คือสัตว์ กับธาตุ มีแค่นี้นะสัตว์กับธาตุเนี่ยฉะนั้นคืออาจารย์เลยใช้คำว่าอัตภาพอื่นๆ คือพอไม่อยู่ในอัตภาพนี้เวลาอยู่ในถ้ำเทวดาเนี่ย เราจะเชื่อมต่อกับอัตภาพอื่นๆนะอัตภาพอื่นๆนะ ซึ่งมีอยู่ในโลกธาตุนี้ นะเป็นอย่างนี้โอเคไหมเดี๋ยวโอ้โหมันลึกไหมเนี่ยมันจะเข้าใจไหมเนี่ยคอยถามเลยนะคอยถามเนี่ยไม่ใช่นั่งหายใจกันอย่างเดียว
อ่าเข้าใจเข้าใจ เหมือนกับอาจจะเรียกว่าถ้าสมมติว่าคนเรียกก็คือวิญญาณนั่นแหละค่ะจะรวมเป็นวิญญาณนั่นแหละจะรวมเป็นพลังงาน
คือ เอ้ย เดี๋ยว คือวิญญาณในความหมายของพระพุทธศาสนากับวิญญาณที่เราดูละครตั้งแต่เด็กมันคนละอย่างกันอีกนะ
อ่า อยู่คนละอย่างอยู่ก็คือจะมีเป็น
คือธาตุอาจารย์ดีมากอาจารย์ได้ขยาย
เขาจะได้มองว่าวิญญาณ ที่เราเห็นน่ะมันมีเป็นสีอะไรบ้างเราก็ต้องรู้ธาตุ
ธา ตุของพระพุทธเจ้าที่อธิบายก็คือดินน้ำลมไฟ
ค่ะ
อากาศและวิญญาณ นี่แหละเนี่ยฉะนั้นคืออาจารย์เลยใช้คำว่าอัตภาพเพราะบางที
ค่ะ
พอเราจะอธิบายเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายเนี่ยมันก็จะ บางทีจะเข้าใจยาก นะอัตภาพคือเราเปลี่ยนอัตภาพอ่ะสมมติเราตายใช่ไหม
ค่ะ
ร่างกายเรา สูญแล้ว
ค่ะ
นะ เป็นดินน้ำไฟลมย้อนกลับไปสู่ธรรมชาติ แต่สิ่งที่จะไปต่อก็คือดวงจิต
ค่ะ
เจตสิกเนี่ย มันจะเปลี่ยนอัตภาพ เข้าสู่อัตภาพใหม่ทันที
ค่ะ
นะเหมือนสมมตินะจากตอนนี้เรามีกายเนื้อใช่ไหม
ค่ะ
พอเราเปลี่ยนอัตภาพเป็นไม่มีกายอย่างเงี้ยเปลี่ยนอัตภาพนะฉะนั้นเวลา อัตภาพในถ้ำเทวดาเนี่ย จะมีเป็นแค่ดวงแสงก็มี นะ มีเป็นแค่ดวงแสงก็มีเป็นสภาวะ เป็นสภาวะก็มี สภาวะหยุ่นหยุ่นฟุ้งฟุ้งอะไรเงี้ยก็มี เป็นสภาวะ ที่เป็นตนก็มีอะไรเงี้ยมันจะมีหลายแบบนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เวลาที่เราไปเชื่อมเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปรู้ไปเห็น ไปคุยอะไรกันนะแล้วก็ไปดู อย่างเงี้ย แล้วถ้ำเนี้ยถ้าเราอุทิศบุญ
ค่ะ
เวลาเราเข้าไปอุทิศบุญที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นทางเชื่อมเอาไว้แล้ว นะ กำลังของบุญจะวิ่งไปแบบ ปื๊ดเลยไปแบบ หลายภพหลายชาติของเราอะไรเงี้ยมันจะง่ายมาก นะเราระลึกถึงใครมันก็จะเชื่อมถึงคนนั้นได้ทันที มันจะเชื่อมไปตำแหน่งที่เขาอยู่อะไรเงี้ย มันจะเชื่อมได้ทันทีซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์ก็แนะนำนะ ทุกคนที่อาจารย์รู้จัก นะแนะนำคณะทีมเชอรี่ทุกคนนะอาจารย์ก็ได้แนะนำว่าไปกันเถอะ ไปอยู่ในถ้ำนี้กันอะไรอย่างเงี้ยนะชวนไปนั่งสมาธิด้วยนะก็ชวนทุกท่านนะที่อาจารย์รู้จักนะก็ชวนกันไป อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ ดีมาก มาเป็นสิ่งที่ดีมากนะ ไว้ เดี๋ยวถ้าอัดเทปจะ เอาแบบเยอะๆ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
แซกบอกเกิดจากธรรมชาติของตัวถ้ำสร้างขึ้นหรือเกิดจากครูบาอาจารย์สร้างประตูเอาไว้ครับ คือ มันเป็นธรรมชาติ ด้วยส่วนหนึ่ง นะแล้วครูบาอาจารย์ก็มาทำเพิ่ม คือตำแหน่งเอาเป็นเรื่องของโลกธาตุดีกว่า โลกธาตุเนี่ย ทำไมมีคำว่าหลุมขาวทำไมมีคำว่าหลุมดำทำไมมีตำแหน่งของเขาพระสุเมรุทำไมมีตำแหน่งของเมืองบางบททำไมมีตำแหน่งของสวรรค์บาดาลทำไมมีตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ย นั่นคือธรรมชาติของโลกธาตุ เห็นไหมธรรมชาติ มันคือธรรมชาติก่อน นะ มันมีหมด ธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว นะครับแล้วตำแหน่งที่ครูบาอาจารย์ไปเพราะท่านรู้อย่างเงี้ยท่านรู้ท่านเลยไป พอไปเสร็จท่านก็เพิ่มเติมเอาไว้ให้ลูกศิษย์อย่างเงี้ยท่านก็ทำเพิ่มเชื่อมเพิ่มทำเพิ่มอะไรเพิ่มเติมไว้บางส่วน คือมันมีธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
มัน เป็นช่องของมันอยู่แล้วแต่ว่า
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อาจจะแค่ไปทำความสะอาดไปทำให้มันเกลี้ยงกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย
คือตัวถ้ำในโลกทิพย์กับตัวถ้ำในโลกมนุษย์ที่เราเห็นก็จะไม่เหมือนกันอีก ความกว้างขนาดก็จะไม่เหมือนกันด้วย ที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยที่มันซ้อนกันอยู่ ไอ้ถ้ำเทวดาที่เราเข้าไปนะเล็กกับเปียกหนึ่งเล็กเท่าห้องนี้เองนิดเดียว
เดี๋ยวนั่งได้ประมาณเดี๋ยว
แต่เวลาเข้าไปแล้วมันโอ้โหมันแบบ เหมือนเป็นจักรวาลโลกธาตุไปเลย
นั่งไม่ถึง10คนก็นั่งเนาะ
ประมาณ
ประมาณนั่งได้แค่นิดเดียว
คือด้วยตาเนื้อมันเล็ก แต่ด้วยตายานมันใหญ่ แล้วมันมีบางอย่างอีกอะไรมันมีชั้นมีอะไร
ถ้าบางคนที่ไปเข้าถ้ำจะทราบที่ไปถ้ำบัวแดงบ่อยๆนะแต่อาจจะไม่ได้สังเกตมันจะเป็นช่องเล็กๆค่ะแต่สามารถเดินเข้าไปได้
ไว้เดี๋ยว ใครไปผมจะพาไปแล้วจะบอกวิธีคือมันมีวิธีคือทุกอย่างมันต้องมีวิธี นะมีวิธี เข้าวิธีจุดไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันก็จะเป็นขั้นตอนนะเพื่อใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ
มีงานของมหาลัย ดังในอเมริกาบอกว่าในอดีตหลายพันปีมีมนุษย์ต่างดาวมาอย่างโลก ผู้คนเห็นจึงคิดเอาเองว่าเป็นพระอินทร์พระพรหมพระนารายณ์อาจารย์คิดเช่นไร
ในความคิดเห็นของผมนะ คือถูกต้อง คือผมก็ทำการศึกษา ศึกษาก่อนที่จะไปบวชเนี่ยนะผมศึกษาจาก คือผมศึกษาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ม.6
อืม
ผมชอบเรื่องมนุษย์ต่างดาวมากเลยก็ศึกษามาตลอดนะศึกษาทุกอย่างดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยา ดร.เทพพนมเมืองแมนทุกด็อกเตอร์ที่เขาศึกษาเรื่องนี้
ค่ะ
นะ ผมชอบฟิสิกส์ชอบคณิตศาสตร์ศึกษาอวกาศแล้วก็ชอบเรื่องการอวกาศศึกษานิวเคลียร์ฟิสิกส์ควอนตัมทุกอย่าง ผมมีความเข้าใจเรื่องมนุษย์ต่างดาวว่าหนึ่งมีจริงมีจริงแน่ๆและ
ค่ะ
ผมไลฟ์มาตั้งแต่ปี63ผมก็เคยบอกไปแล้ว ว่ามนุษย์ต่างดาวไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยคือเทพนี่แหละไอ้ที่เทพที่เราพูดถึงนี่แหละ
ค่ะ
และในหนังสือธรรมะธรรมิผมเขียนเอาไว้
ค่ะ
นะในตำแหน่งแต่ละจุดคือเนื่องจากว่า คือพอเห็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะก็เลยบอกว่า นี่เรียกว่าเทพนารายณ์นี่เรียกว่าเทพอะไรเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นั่นก็จริงนะเพราะว่า พอถ้าเราเข้าไปสัมผัสนะโดยเฉพาะคนที่เข้าไปถ้ำเทวดาเนี่ย เราจะไปสัมผัสเองอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้เองถ้าอันนี้คุณอารมณ์บอดจอยนี่คือใช่เลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วใครไม่เชื่อต้องไปพิสูจน์กันเอาเอง คือพระอินทร์ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนี่ไงพระพรหมก็อยู่มนุษย์ต่างดาวเลยเพราะมันอยู่คนละที่อยู่คนละตำแหน่ง นะ หรือบางคนนะในอารยธรรมโลกบางที่เขาอาจจะมองเขาอาจจะเจอพระพุทธเจ้าเราแต่เขานึกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้
อืม
มันเป็นอย่างนั้นเลยเป็น
ค่ะ
แต่มันเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งใช่ไหมเขาเรียกมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาว
อย่างนั้นเลย นั่นแหละเขาเรียกมนุษย์ต่างดาวไง
ด้วยความไม่รู้
ด้วยความ
ก็
ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
เราไม่รู้ว่าคืออะไรก็ต้องใช้ว่ามนุษย์ต่างดาว
ค่ะด้วยความไม่รู้ใช่ค่ะ
นั่นแหละมนุษย์ต่างดาว ประมาณอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วมนุษย์ต่างดาวเห็นไหมมีเทคโนโลยี
ค่ะ
แต่ในเทพเขาเรียกมีฤทธิ์
ค่ะ
เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆที่สร้างได้มีฤทธิ์ได้อย่างเหาะเหินเดินอากาศเขาบินกันได้
ค่ะ
เราก็บอกว่าเขามีเทคโนโลยีถ้าในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกมีเทคโนโลยีแต่ถ้าในทางโลกทิพย์เราเรียกว่าเขามีฤทธิ์
อืมค่ะ
เห็นไหมในการทะลุมิติได้ในการไปที่นู่นที่นี่ในการแสดงฤทธิ์บินไปบินมาในการปล่อยแสงนู่นนี่นั่นนะในพระไตรปิฎกเอง พระอานนท์ไปสู้กับองค์พญานาค
ค่ะ
นะปล่อยไฟประไลกันสู้กันนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ปล่อยแสงปล่อยไฟ
อืม
เนี่ยในทางโลกทิพย์เขาเรียกมีฤทธิ์
ค่ะ
นะแต่ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ามีเทคโนโลยี ประมาณนั้นนะ
เสกเองได้